สวัสดีเช้าวันจันทร์เดี๋ยววันนี้เราไปขึ้นเขาหาหน่อไม้กันค่ะเตรียมตัวพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย go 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 และที่มะลิหาอยู่นี้ก็เรียกว่าไผ่ไร่นะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่นะคะ จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตามป่าตามเขา เป็นไผ่ขนาดกลาง มีรสชาติกรอบหวาน และอร่อยมากเลยค่ะ โดยหน่อไม้ไร่จะออกในช่วงระยะต้นฤดูและปลายฤดู คือช่วงมิถุนาถึงกรกฎาและสิงหาคมถึงพฤศจิกายนค่ะแต่โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านจะขึ้นเขามาหาหน่อไม้ไปขายในช่วงหน้าฝนค่ะ และวันนี้ก็หาหน่อไม้ได้เยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวมาเบรกหน่อไม้ลงเขากลับบ้านกันเลยนะคะ และนี่ก็เป็นลักษณะของไผ่ไร่ที่เราได้มาหาในวันนี้ค่ะ และระหว่างทางกลับบ้านเดี๋ยวเราไปแวะดูสวนแม่มะนาวกันต่อเลยนะคะสวนแม่มะนาวนะคะ จะทำเป็นเกษตรผสมผสาน และนี่นะคะก็เป็นต้นมัน5นาทีเคยกินกันไหมคะ รสชาติอร่อยมากเลยนะ และถัดมานะคะก็จะเป็นต้นมะละกอ โอ้โห ต้นมะละกอลูกนี้ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครรู้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะว่าเป็นพันธุ์อะไรคำว่าเกษตรผสมผสานเป็นระบบการเกษตรที่มีการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์หลายชนิด ในพื้นที่เดียวกัน โดยที่กิจกรรมแต่ละชนิดจะเกื้อกูลกันอย่างเป็นวงจร ก่อให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุดต่อระบบฟาร์ม ประโยชน์คือจะช่วยลดความเสี่ยงจากการแปรปรวนของสภาพอากาศค่ะ และก่อนกลับบ้านเจ้าของฟาร์มก็ใจดีมากเลยให้มะละกอเรามาสองลูกด้วย วันนี้ก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ